สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ เอาบรรยากาศบ้านๆมาให้ชมครับ บรรยากาศบ้านๆยามเช้า ไปซื้อของกันครับวันนี้ แวะตลาดบ้านๆบ้านนาของเรา ชมวิถีชีวิต ชนบท ตลาดหมู่บ้าน มีของขายหลายอย่างเหมือนกัน ผักผลไม้เยอะแยะ กับข้าวเยอะแยะ ผู้คนก็มาเยอะเหมือนกันครับ ยามเช้า หลายคนทยอยมาแล้วครับ หาซื้อของที่ถูกใจ ตอนเช้ายังไม่ถึงแปดโมงครับ แวะดูขนม ขนมหลากหลายน่าทาน ไก่ย่างก็น่าทานครับไก่ย่างไม้ใหญ่ๆ ขนมเค้กขนมก็เยอะแยะครับ แวะชมเสื้อผ้า หรือว่าจะเลือกกับปีกไก่ ฟักทองลูกงามๆครับ ไปทำขนม เสื้อผ้ารองเท้าก็มีเยอะเลยครับ เสื้อผ้ารองเท้าเข็มขัดกระเป๋าก็มี ให้เลือกซื้อครับ มีของหลากหลายมากครับ ไม่แพ้ตลาดในเมืองครับ รองเท้าสวยๆ เสื้อผ้าสวยๆก็มีให้เลือกหลากหลาย มาเลือกซื้อปลาส้มกันครับ ปลาส้มตัวใหญ่ๆครับ ปลาตะเพียน ส้มปลา ส้มไข่ปลาก็มีครับ ปลาไร้ก้างครับ ปลาตัวใหญ่ครับ จะเอาไปนึ่งหรือไปปิ้งก็อร่อยครับ ชานมไข่มุกก็มี ไม่ว่าจะเอาไก่ทอดดีครับ ชานมสีสันก็น่าทานครับ ไก่ไม้ใหญ่ครับ ไก่ย่างไม้ใหญ่ ไก่ย่างไม้ใหญ่ เลือกได้เลือกชมครับ บางคนก็ได้ของเยอะแยะเลยครับ กับข้าวเยอะแยะเลยครับ ได้กลับบ้านเยอะแยะเลยครับ วันนี้หลายคน แวะตลาดเช้าหมู่บ้าน บรรยากาศยามเช้าครับ สดชื่นมากครับบรรยากาศยามเช้าบ้านนา ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและเป็นกำลังใจครับ